เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อที่จะได้น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย จุดประสงค์ในการฟังธรรมะนั้น ก็เพื่อ ที่จะได้รู้แจ้งธรรมะที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ โดยความเป็นนามธรรมโดยความเป็นรูปธรรม ไม่ว่าสติปัฏฐานวิปัสสนากรรมฐานนั้น มีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ หมายถึงว่า มีธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยเป็นอารมณ์ ธรรมะได้แก่อะไรธรรมะได้แก่สิ่งที่มีจริง ก็คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และก็สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พูดง่ายๆก็คือสีนั่นแหละคือธรรมะ เสียงนี่แหละคือธรรมะ กลิ่นนั่นแหละคือธรรมะรสนั่นแหละคือธรรมะ โผฏฐัพพะนั่นแหละคือธรรมะ เห็น ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึกไงคือธรรมะ นี่ธรรมะมีอยู่แล้วคือนามธรรมคือรูปธรรม ถึงหมายถึงว่าทางตาก็มีนามีรูป ทางหูก็มีนามีรูป ทางจมูกก็มีนามีรูป ทางลิ้น ก็มีนามีรูปทางกายก็มีนามีรูปทางใจก็มีนามีรูป ถ้าญาติโยมฟังให้เข้าใจแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะระลึกศึกษาพิจารณาได้ถูก แล้วก็มีหนทางเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงก็คือการเจริญสติปัฏฐานหรือว่ามรรคมีองค์แปด ก็ขอทำความเข้าใจก่อนวิปัสสนากับสติปัฏฐานนี่คืออันเดียวกัน สติปัฏฐานอันใดวิปัสสนาก็อันนั้น ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดวิปัสสนาก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ขอทำความเข้าใจก่อน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ต้องระลึกรู้ตรงลักษณะของ รูปธรรมของนามธรรม หรือของนามธรรมของรูปธรรม ที่เป็น สิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆหรือว่าตรงสภาพรู้จริงๆ ไม่ใช่ว่าไปท่องชื่อ ธรรมะ ท่องชื่อคำว่านามท่องชื่อคำว่ารูป อันนั้นไม่ใช่ตรงลักษณะของธรรมะ ถ้าตรงลักษณะของ ธรรมะจริงๆก็คือตรงลักษณะที่ไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าตรงรูป ถ้าตรงลักษณะรู้ก็คือตรงนาม หมายถึงว่ารูปคือสภาพไม่รู้อารมณ์ ได้แก่สี ได้แก่เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่รู้อารมณ์ก็หมายถึงว่าไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่รู้เรื่องอะไร นั่นเขาเรียกว่าเป็นสภาพที่ไม่รู้อารมณ์ ส่วนสภาพรู้อารมณ์ก็ได้แก่นาม นามคือสภาพรู้อารมณ์ก็ได้แก่เห็น ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก รู้อารมณ์ก็หมายถึงว่ารู้เจ็บรู้ปวดรู้เมื่อยรู้เรื่องรู้ความหมาย เวลาระลึกศึกษาก็ต้องระลึกตรงลักษณะ ของรูปของนามจริงๆจึงจะ เห็นรูปเป็นรูปเห็นนามเป็นนาม ถ้าไม่ระลึกตรงลักษณะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเห็นรูปเป็นรูป ไม่สามารถที่จะเห็นนามเป็นนามได้ พูดโดยปรมัตถธรรมแล้วญาติโยมทั้งหลาย ในชีวิตหนึ่งหนึ่งในวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นแต่นามธรรม เป็นแต่รูปธรรมเท่านั้น ทั้งทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่านามธรรมเท่านั้นรูปธรรมเท่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ได้มีตัวตนคนสัตว์ของบุคคลใดของบุคคลใดใครบุคคลหนึ่ง ผู้ใดผู้หนึ่ง อย่างที่บอกแล้วว่าปรมัตถธรรมนี่คือสิ่งที่มีจริงๆได้แก่สี ได้แก่เสียงได้แก่กลิ่นได้แก่รส ได้แก่โผฏฐัพพะได้แก่เห็น ได้ยิน รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย เป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่างไม่ปะปนกัน ถ้าท่านทั้งหลายเข้าไปเห็น สภาพธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วความเป็นเราก็หายไป ความเป็นเขาก็หายไป ก็เหลืออยู่แต่นามธรรมรูปธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ แล้วนามธรรมก็เกิดแล้วดับ รูปธรรมเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จะไปยึดถือส่วนใดเป็นตัวตนก็ไม่ได้ นามธรรมคือสภาพรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปธรรมคือสภาพไม่รู้ ที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลาเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือพิจารณา สภาพธรรมตามความเป็นจริงเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าไประลึกสิ่งสิ่งอื่น ฟังอย่างนี้ระลึก ได้อย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เรียกว่าฟังธรรมฟังธรรมจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ไปฟังอย่างอื่น ต้องฟัง สภาพธรรมที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน จนเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง จึงจะเห็นอนัตตาได้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ก็คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ที่เป็นอนัตตา ที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ เป็นแต่สภาพธรรมะเท่านั้น การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการระลึกลักษณะ ของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏโดยไม่เลือก สภาพธรรมะ ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกบัพพะด้วย สติปัฏฐานจะระลึกตรงนามใดก็ได้ สติปัฏฐานจะระลึกตรงรูปใดก็ได้ แล้วแต่ เหตุแล้วแต่ปัจจัย จนกว่าจะรู้ชัดได้ทุกนามทุกรูปจริงๆจึงจะละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาได้ เพราะว่าสติปัฏฐานจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องระลึกรู้ที่นามธรรมที่รูปธรรมทั้งหกทวาร ญาติโยมทั้งหลายก็ต้องฟังสาธรรมะเนี่ยต่อไป เมื่อฟังแล้วก็พิจารณาตามฟังแล้วก็พิจารณาตาม จึงจะรู้แจ้งแทงตลอดในสธรรมะได้ ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นแต่ธรรมะแต่ละอย่าง ที่ว่า พระอริยะทั้งหลายนั้นน่ะ ที่ว่าเป็นพระอริยะเนี่ยท่านรู้อะไร ท่านก็รู้แจ้งสัทธรรมะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ถ้าไม่รู้แจ้งสัทธรรมะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็เป็นพระอริยะบุคคลไม่ได้ เป็นโมหะเป็นอวิชชาเป็นความไม่รู้ เป็นความไม่เข้าใจ ถ้า รู้แจ้งแทงตลอดในสัทธรรมะที่จนกระทั่งละคลาย ความเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ ก็เรียกว่าละสักกายทิฏฐิ คือมีความเห็นผิดในกายว่าเป็นเราเป็นเขา แต่เห็นเป็นธรรมะ เรียกว่าถ้าว่าไม่รู้แจ้งธรรมะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็เป็นอวิชชาเป็นความไม่รู้เป็นความไม่เข้าใจก็ละอะไรไม่ได้ เรียกว่า จะละกิเลสได้เนี่ยจะต้อง ละความเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นเขาก่อน ละความยึดถือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ละพวกนี้ว่าเป็นเราเป็นเขาก่อน เห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ยอย่างนี้เป็นเห็นผิด แต่จะต้องเห็นเป็นธรรมะเป็นสภาพธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่าง จนกระทั่งเข้าไปเห็นชัดเจนทุกทวารทุกทาง ว่าเป็นนามแต่ละอย่างเท่านั้นเป็นรูปแต่ละอย่างเท่านั้น ถ้าสติปัญญาเนี่ยกำลังแก่กล้าขึ้นหรือเพิ่มขึ้น แข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงมากขึ้น ก็จะปราบความไม่รู้เนี่ยปราบโมหะนี้ได้ แต่ถ้ากำลังของกิเลสคือโลภะโทสะโมหะนี่มาก ก็ละความชั่ว ทางใจหรืออกุศลเนี่ยคือโลภะโทสะ หรือความชั่วทางกายวาจานี้ไม่ได้หรอก เพราะว่า อกุศลจิตเนี่ยคือจิตมีโลภะโทสะโมหะมีกำลัง เวลาพูดออกไปทำไปก็ไม่ดีด้วยแต่ในขณะใดก็ตามที่ อบรมจิตใจดีแล้วเนี่ยเป็นกุศลจิต คือเป็นจิตที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะแล้ว เวลาจะพูดจะทำมันก็เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นก็เรียกว่าดี เรียกว่าทำดีพูดดีคิดดี แต่ว่าถ้าหากว่ามากขึ้นไปโดย การเจริญวิปัสสนาหรืออบรมวิปัสสนาแล้วเนี่ย ก็เริ่มรู้ว่า เป็นธรรมะเป็นสภาพธรรมเป็นสภาวะธรรมนี่มากขึ้น หมายความว่าโดย โลกของปรมัตถธรรมแล้วเนี่ย มีอยู่เป็นอยู่โดยสภาวะธรรมเท่านั้น มีอยู่โดยความเป็นสี เป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะ เป็นเห็น ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก นี่มีอยู่โดยสภาพธรรมะเท่านั้น เรียกว่าชีวิตหนึ่งๆเนี่ยถ้าพูดโดยปรมัตถธรรมแล้วเนี่ย ที่มีอยู่มีอยู่ก็คือมีอยู่โดยปรมัตถธรรม ไม่ได้มีอยู่โดยความเป็นตัวตน คนสัตว์เราเขาใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าหากว่า ไม่มีปรมัตถ์เป็นอารมณ์หรือว่าไม่พิจารณาปรมัตถ์ก็จะเป็นเรื่องเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขา อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้ แยกแยะเรื่อง ปรมัตถธรรมกับบัญญัติธรรมนี้ออกจากกัน โลกของปรมัตถ์ก็คือหมายถึงว่าโลกของสี โลกของเสียงโลกของกลิ่นโลกของรส โลกของโผฏฐัพพะโลกของเห็น โลกของได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเป็นแต่ละอย่าง จะไปยึดเอาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาไม่ได้ เป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่าง ความเป็นเราหายไป ความเป็นเขาก็หายไปทันที เมื่อเข้าไปเห็น นามธรรมเป็นรูปธรรมรูปธรรมเป็นรูปธรรม ผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็ต้องเพียร เพื่อความรู้ความเข้าใจฟัง สอบถาม ผู้รู้ผู้ที่มีปัญญาต่อไป จนกว่าจะเข้าใจได้ ความเพียรที่ จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงก็คือเพียรรู้เป็นนาม นามรู้เป็นนามธรรม เพียรรู้เป็นรูปธรรม ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือว่าฟังเรื่องนามธรรมฟังเรื่องรูปธรรม ฟังเรื่องมรรคมีองค์แปดเรียกว่าเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ เพียรเพื่อที่จะรู้แจ้งและก็ละคลาย ในขณะนั้นเป็นปัญญา เป็นความรู้เป็นความเข้าใจ ในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่ถ้าว่าเป็นอวิชชาแล้วเนี่ยจะไม่รู้ ว่านามเป็นนามไม่รู้ว่ารูปเป็นรูปไม่รู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏโดยความเป็นนามเป็นรูป ไม่รู้เพราะเป็นอวิชชาเป็นโมหะ ผู้ที่อบรมมาดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะ เวลาเห็น ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ แล้วเนี่ย ก็ จะไม่ขาดสติไม่ขาดพิจารณาไม่ขาดปัญญา ก็จะระลึกศึกษาในชาติธรรมะเหล่านั้นน่ะ ว่าเป็นธรรมะเท่านั้น ถ้าไม่มีสติปัญญาไม่มีความรู้ความเข้าใจก็พิจารณาไม่ถูก พิจารณาไม่ได้พิจารณาไม่เป็น การฟังธรรมะอย่างที่ญาติโยมผู้ฟังฟังอยู่ในขณะนี้ก็เพื่อให้เข้าใจในธรรมะ เข้าใจในแนวทางการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าไม่เจริญสติปัฏฐาน ไม่เข้าใจเรื่องสติปัฏฐานแล้วเนี่ย ในขณะนั้นก็จะเต็มไปด้วยความเป็นเราเป็นเขา เต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะละคลายอะไรไม่ได้ ทีนี้ถ้าระลึกศึกษาอยู่ ก็จะรู้ว่า เป็นธรรมะเท่านั้นน่ะ เช่นว่าสีก็เป็นธรรมะเสียงก็เป็นธรรมะกลิ่นก็เป็นธรรมะ รสก็เป็นธรรมะโผฏฐัพพะก็เป็นธรรมะเห็นก็เป็นธรรมะ ได้ยินก็เป็นธรรมะ รู้กลิ่นก็เป็นธรรมะรู้รสก็เป็นธรรมะ รู้โผฏฐัพพะก็เป็นธรรมะความคิดความนึก กุศลอกุศลก็เป็นธรรมะเป็นนามธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันสภาพธรรมะนี่มีอยู่แล้ว ขอแต่ให้ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายได้เริ่มฟังให้เข้าใจ ก็หมายถึงว่า สิ่งที่ปรากฏทางตานี่มีอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏทางหูก็มีอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็มีอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏทางลิ้นก็มีอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏทางกายก็มีอยู่ สภาพรู้ทางตาก็มีสภาพรู้ทางหูก็มี สภาพรู้ทางจมูกก็มี สภาพรู้ทางลิ้นก็มีสภาพรู้ทางกายก็มี สภาพรู้ทางใจก็มี แต่ว่ามีอยู่โดยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน นั้นสติปัฏฐานเกิดมรรคองค์แปดเกิดเนี่ยนะมรรคมีองค์แปดเกิดก็ระลึกศึกษา ตรงสภาพธรรมะเหล่านี้ว่า เป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นรูปธรรมเท่านั้น ถ้าระลึกตรงสภาพไม่รู้ก็เป็นรูปธรรมเท่านั้น ถ้าระลึกตรงสภาพรู้ก็เป็นนามธรรมเท่านั้น เป็นธรรมะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นศึกษา หรือว่าสิกขา ก็คือในขณะที่ เจริญสติปัฏฐานระลึกรู้ สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏโดยความเป็นนามเป็นรูปนี่เอง อันนี้เรากำลังศึกษา ก็เรียกว่าเป็นสิกขาหรือศึกษา อยู่ในธรรมะ อยู่ในสัจธรรมอยู่ในคำสอนของพระเจ้าจริงๆ ก็เพื่อที่จะเห็นนามเห็นรูป หรือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง ถ้ายังไม่เข้าใจ ยังพิจารณาไม่ถูกก็ต้องฟังต่อไป แต่ว่า อยากได้บุญจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นอกุศลเป็นโลภะ แต่ถ้าญาติโยมทั้งหลายอยากจะเข้าใจ อยากปฏิบัติได้ถูกอยากปฏิบัติได้เป็น อยากได้ปัญญาอย่างนี้เป็นกุศล ไม่ใช่อกุศลเป็นกุศล ฉะนั้นผู้เข้าใจในธรรมะถึงธรรมะดีแล้วเนี่ย จะค่อยๆละคลายความสงสัย ในนามธรรมในรูปธรรม ลงไปทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งว่า ไม่มีความสงสัยใดๆเลย เพราะว่าเข้าใจหมดแล้ว ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าเนี่ย ก็มีแต่นามธรรมก็มีแต่รูปธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จนกระทั่งเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงเนืองเนือง บ่อยๆเป็นปกติในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้าใจได้อย่างนี้แล้วไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนี่ญาติโยมก็สามารถที่จะ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ เพราะว่าถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย จะไม่ปราศจาก สภาพธรรมะเลย ทั้งทางตาก็มีสภาพธรรมะ ทั้งทางหูก็มีสภาพธรรมะ ทั้งทางจมูกก็มีสภาพธรรมะทางกายก็มีสภาพธรรมะ ทางลิ้นก็มีสภาพธรรมะทางใจก็มีธรรมะ เรียกว่าก็มีนามธรรมมีรูปธรรมอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับผู้ที่ ไม่เข้าใจแล้วเนี่ย ก็จะไม่พบธรรมะไม่รู้จักธรรมะไม่ใกล้ธรรมะ นี่เพราะว่าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจแล้วว่าธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรม คือสภาพรู้ คือสภาพไม่รู้ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่เป็นธรรมะ ก็จะ พิจารณาธรรมะได้ ก็ขอให้ได้สนใจเป็นพิเศษที่จะเข้าใจในธรรมะหรือจะรู้จักธรรมะเนี่ย จึงจะระลึกพิจารณาธรรมะได้ถูก อย่างที่บอกแล้วว่าระลึกรู้สภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นี่เรียกว่าระลึก รูปธรรม ถ้าระลึกนามธรรมก็คือระลึกสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือระลึกรู้สภาพธรรมะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะว่านามรูปเนี่ยกำลังปรากฏอยู่ ผู้เข้าใจเรื่องสติปัฏฐานดีแล้วเนี่ย ก็ระลึกสภาพธรรมะแล้วก็รู้สภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏได้เลย เพราะว่ามีอยู่แล้ว ก็เพียง ไม่ปราศจากสติปัญญาก็เพียงพอที่จะรู้แจ้งธรรมะตามความเป็นจริงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ญาติโยมผู้ฟัง จะต้องเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจให้มากขึ้น เมื่อเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานดีแล้ว อบรมสติปัฏฐาน จนเข้าใจดีแล้วว่า นามธรรมคืออะไรรูปธรรมคืออะไร มรรคมีองค์แปดนี่คืออะไร ก็จะเป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้ ระลึกรู้ นามธรรมรูปธรรมได้ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่ให้รู้จัก ให้รู้จักนามธรรมให้รู้จักรูปธรรมให้รู้จักมรรคมีองค์แปด ถ้ายังไม่รู้จักนามก็ต้องไปศึกษาเรื่องนามก่อน ว่าได้แก่อะไรบ้างนามคืออะไร ถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องรูปธรรม ก็ต้องไปศึกษาเรื่องรูปธรรมก่อนว่ารูปคืออะไรได้แก่อะไรบ้าง แล้วก็มรรคมีองค์แปดนี่คืออะไร มีมีอย่างไรบ้างมีกี่ข้อเนี่ยความหมายว่าอย่างไร ก็ต้องไปฟังอ่ะ ก็ต้องไปท่องไปทำความเข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย แม้ขณะที่ญาติโยมกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ก็จะเห็นว่าไม่มีทั้งเราไม่มีทั้งเขา มีแต่สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และก็มีแต่สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเกิดแล้วก็ดับไปเนี่ยในขณะที่ญาติโยมกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ก็ไม่ได้ปราศจากธรรมะเลย แต่ว่าข้อสำคัญจะต้อง เอ่อทำความเข้าใจให้ตรงให้ถูกให้เป็น ต้องรู้ตรงชาธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆ จึงจะเห็นแจ้งแทงตลอดในชาธรรมะได้ ฟังชาธรรมะศึกษาชาธรรมะก็เพื่อที่จะ ให้เข้าใจ ยิ่งขึ้นเพิ่มขึ้นละเอียดขึ้น แล้วก็ไประลึกศึกษา เพื่อที่จะแทงตลอด แล้วก็ละคลายได้ อย่าง ที่ที่ได้บอกแล้วว่า ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง สัจธรรมคือสิ่งที่มีจริงสภาวะธรรมคือสิ่งที่มีจริง สภาพธรรมเนี่ยคือสิ่งที่มีจริง ปรมัตถธรรมเนี่ยคือสิ่งที่มีจริงๆแล้วก็มีจริงโดยไม่ใช่สัตว์บุคคลด้วย ตัวที่เป็นเพียงสีเป็นเพียงเสียง เป็นเพียงกลิ่นเป็นเพียงรส เป็นเพียงโผฏฐัพพะเป็นเพียงเห็นเป็นเพียงได้ยิน เป็นเพียงรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะคิดนึก แต่ละอย่างนี้ไม่ใช่อันเดียวกันญาติโยม เป็นรูปแต่ละอย่างเป็นนามแต่ละอย่าง ถ้าเห็น นามแต่ละนามเห็นรูปแต่ละรูปแล้วเนี่ยความเป็นตัวตนคนสัตว์ ค่อยๆหมดไป จนกระทั่งไม่มีส่วนใดที่เป็นเราเป็นเขาเลย ไม่มีส่วนใดที่เป็นตัวตนอีกต่อไป จึงจะดับกิเลสได้หมด ถ้าดับความเห็นผิดได้ดับกิเลสได้หมด ความทุกข์ทางใจก็ดับหมด มีแต่ทุกข์ทางกาย ก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกาย ก็ต้องไปรักษาตามโรงพยาบาลทั่วๆไปถ้าเป็นโรคทางถ้าเป็นโรคทางกาย โรคทางใจนี่หมายถึงว่าโลภะโทสะโมหะ ถ้าไม่มีโลภะโทสะโมหะแล้วก็ไม่มีโรคทางใจ ก็ไม่มีความเดือดร้อนใจไม่มีความกังวลใจ ไม่มีความเป็นทุกข์ทางใจ นี่แหละถ้าว่าเราแยกประเด็น ออกไปชัดเจนแล้วเนี่ย ก็จะอยู่กับธรรมะมีธรรมะเป็น เพื่อนเป็นที่อยู่อาศัยได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าว่าเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ด้วย ญาติโยมทั้งหลายฟังธรรมะก็คือฟังสิ่งที่มีจริงๆเหล่านี้ จนกระทั่งจับประเด็นได้ จับจุดได้ แล้วก็รู้ชัดธรรมะได้ จึงจะพิจารณาได้ว่าเป็นธรรมะเท่านั้นอ่ะ คือสีก็เป็นธรรมะเสียงก็เป็นธรรมะกลิ่นก็เป็นธรรมะ รสก็เป็นธรรมะโผฏฐัพพะก็เป็นธรรมะ เห็นก็เป็นธรรมะได้ยินก็เป็นธรรมะ รู้กลิ่นก็เป็นธรรมะ รู้รสก็เป็นธรรมะรู้โผฏฐัพพะคิดนึกก็เป็นธรรมะ เรียกว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ธรรมะที่ไม่รู้อารมณ์รู้อะไรไม่ได้เรียกว่ารูปธรรม ธรรมะที่รู้อารมณ์ได้ ก็เรียกว่านามธรรม พระพุทธเจ้า ท่านตรัสสอน ก็เพื่อให้ ผู้ฟังทั้งหลายเนี่ย ได้เข้าใจในสธรรมะตามความเป็นจริง แล้วก็ละคลายกิเลส ละคลายกิเลส คือละคลายโลภะโทสะโมหะ ไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะเอานู่นเอานี่เนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น การฟังธรรมะเพื่อที่จะรู้ธรรมะและก็ละคลาย แล้วก็ดับทุกข์ ทุกข์ทางใจก็ได้แก่กิเลสทั้งปวงนั่นเอง กิเลสทั้งปวงก็มาจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าว่าเห็นธรรมะเป็นธรรมะ แม้แต่โลภะเองก็เป็นสัทธรรมะ โทสะเองก็เป็นสัทธรรมะถ้ามีปัญญา แต่ถ้าเป็นโมหะก็จะยึดว่าโลภะเป็นเราโทสะเป็นเรา อันที่จริงแล้วสภาพธรรมะเนี่ยนะ ทั้งกุศลอกุศลก็เป็นธรรมะเท่านั้นอ่ะ เป็นนามธรรมเท่านั้นอ่ะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน บุคคลใดใครคนหนึ่ง จะไปยึดขึ้นเอ่อขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ เพราะว่า เป็นอยู่อย่างนั้นมีอยู่อย่างนั้น ดังการฟังธรรมะในทุกขณะ หรือว่า ไม่ว่าจะไปฟังที่วัดก็ตามที่สำนักก็ตาม ที่แห่งใดแห่งหนึ่งก็ตามเนี่ย ก็เพื่อที่จะได้พิจารณา ได้เข้าใจ ในพระธรรมเนี่ยได้ถูก ถ้าไปฟังแล้วไม่เกื้อกูลให้เข้าใจในพระธรรมได้ไม่เข้าใจในรูปธรรมนามธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เหมือนกันอ่ะ คือมันละคลายความทุกข์ไม่ได้ ละคลายความเป็นตัวตนไม่ได้ที่ว่าไม่ยึดถือเป็นตัวตนก็เพราะว่า เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ละอย่างเนี่ย เป็นอนัตตา ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งนั้น ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ แล้วก็ของจริงๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องฟังแล้วฟังอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกทำความเข้าใจแล้วเข้าใจอีกถามแล้วถามอีก เพื่อให้ให้ให้เข้าใจเนี่ยละเอียดขึ้นนั่นเอง ถ้าเข้าใจละเอียดขึ้นยิ่งขึ้นแล้ว ก็สามารถที่จะระลึกศึกษา ได้เมื่อระลึกศึกษาได้ถูกได้เป็น คือรู้ชัดว่าเป็นเพียงธรรมะ ทั้งหกทวาร ก็จะไม่เดือดร้อนจิตใจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่มีส่วนใดที่จะเป็นตัวตนคนสัตว์เป็นเราเป็นเขา แต่ว่าเป็นธรรมะเท่านั้นเป็นธรรมะเป็นสภาพธรรมเท่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดไป มันรู้ชัดสภาพธรรมะเหล่านี้แล้ว ก็จะคลายความเป็นตัวตนและคลายความเดือดร้อนทางจิตใจได้เพราะว่าไม่ยึดถือขึ้นมาเป็นตัวตนอีกต่อไป ถ้าญาติโยมทั้งหลายอยากจะเข้าใจเรื่องนามธรรมรูปธรรม อยากจะเข้าใจเรื่องธรรมะ สัจธรรมปรมัตถธรรมสภาพธรรมสภาวะธรรมมากขึ้นยิ่งขึ้น ก็ ให้ ท่านทั้งหลายเนี่ยที่มีความสนใจไปเข้าร่วมโครงการอบรมวิปัสสนาได้ มีอบรมทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมง เพราะฉะนั้นผู้ใดที่อยากจะพ้นทุกข์ดับทุกข์ทางจิตใจได้ อยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร นะรู้ธรรมะนี่คือรู้อะไรก็ต้องไปเข้าอบรมกัน ท่านผู้ใดมีเวลาก็ไปเข้าอบรม ได้ ทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมง แล้วก็นำคู่มือเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาอ่านด้วย เอาเทปมาฟังด้วยก็จะเข้าใจได้อย่างแน่นอน วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร